สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับแวนนุกกี้นะคะ ตอนนี้ก็ มี FC นะคะมา อย่างที่แอดได้ทำคลิปไปนะคะ ก็กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่ ตอนนี้แอดก็หาที่นั่งนะคะ เพราะว่า ในส่วนของโต๊ะ ไม้อ่อนนะคะ คือแดดไล่นะคะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่ ศาลาองค์ปู่ปาริจิตนะคะ องค์จำลองนะคะ นี่ค่ะศาลาใต้ศาลา แต่ว่าวันนี้คือโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่อากาศมันไม่ร้อนเหมือนวันหลาย ๆ วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อากาศเย็นอากาศหนาวด้วยนะคะ ลมหนาวพัดมานี่คือหนาวหนาวนะคะ จนได้กลับไปเอาเสื้อแขนยาวมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ standby ไว้รอเผื่อตอนเย็นคืออากาศมันเย็นตัวลงกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะ อาจจะเสียงแหบหรือว่าไม่สบายก็เป็นไปได้นะคะ และก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ขับรถ ดีนะ
รำให้กำลังใจพี่ๆเขา
สั่งแล้ว สั่งแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเสื้อนะ เสื้อหรืออะไรเสื้อใช่ไหม
ล่าสุดนะคะก็มีรถนะคะมาส่งของที่โคกหนองนาอีกแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ก็เป็นต้นไม้นะคะ ต้นไม้กว่า 5,000 ต้นนะคะ แล้วก็มาช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ก็มีอีกคันหนึ่งนะคะ ซึ่งโอ้โหอันนี้คือ เป็นกระถางนะคะที่พี่ๆเขายกลงมา แล้วต้นที่เห็นด้านบนนะคะ ก็เป็นต้นหมากเหลืองนะคะ มากันเต็มคันรถ ก็เตรียมที่จะตกแต่งสถานที่แล้วนะคะ ตอนนี้ทั้ง ปรับพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมลงปลูกต้นไม้นะคะ บริเวณด้านหน้าลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ลงต้นไม้ดอกไม้เยอะมากนะคะ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญนะคะ ที่ ป้าแตนจะตกแต่งบริเวณโดยรอบศาลานะคะ
ก็แต่งเสื้อที่มันตายก่อน
ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมเซรั่มนะคะ ซีบัคคอนพาร์ทเบต้าคูแคน ทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้นะคะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิต ตอนนี้ก็เสื้อมีคอปกด้วยนะคะ จัดมาให้แล้วสำหรับใครที่อยากได้เสื้อคอปกนะคะ สีขาวนะคะ
ก็เล็กกว่านี้อยู่
แขนสั้นนะคะ แขนสั้นตัวละ 499 บาท แต่ถ้าเป็นแขนยาวเนี่ยตัวละ 599 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน ติดต่อได้ที่ไลน์บริษัทนะคะ ไลน์ @tpskinofficial นะคะ
ตะกร้า พี่เจ
ใจก็
ข้างประตูด้วย
ใจก็เอาใส่เลย
เพราะว่าวาง
สองคน เอาหน่ะใส่
ก่อนตรงนี้
สี่มุมนี้ก่อน
เนาะแล้วค่อยจะเอาไปจัดตาม
อืม
สี่มุมแล้วก็ไปตัวโน้น
จะไม่ ต้องยกอีก
ตัวโน้นตรงที่เขาไหว้
มุมละสองมุมละสองหรือมุมละสี่
เอ้ย เอาให้ได้มุมก่อนแล้วเราจะหา ตำแหน่งที่มันลงแล้ว balance กัน
อืม
ข้างล่างใช่ไหมเขาให้ไว้ไปบนนั้นอ่ะ
ข้างล่าง
เออไว้บนข้างบนก็ได้พี่ไว้บนตรงเท้าพี่
แต่ว่าเวลาเรารดน้ำมันจะ
มันจะลื่นมันจะไหล
ไหลอ่ะไว้ข้างล่าง
เชือกไว้ตรงนี้เชือก ตรง
ตรงนี้เหรอ
นี่ตรงที่นี่เลย มันเป็น background บังเลย
ก็เตรียมที่จะลงปลูกต้น หมากเหลืองกันนะคะ
ไม่เดินลัดไปเลย
ตัวนี้มันมีแล้ว มุมละสามบ่
เออตัวเนี้ยเฉพาะอันนี้ มันมีตั้ง20ต้นอ่ะ ก็ต้องกระจายออกไป
ในส่วนของด้านหน้านะคะที่เห็นนะคะ ก็โชคดีนะคะตอนนี้คือป้าแตนนะคะ ก็ต้อนรับแขกนะคะ ได้ดีมากๆนะคะ เพราะวันนี้คือป้าก็มีเวลาด้วยนะคะ แล้วก็แม้ว่าจะยุ่งๆนะคะ ออกไปสั่งของบ้างนะคะ เตรียมนั่นเตรียมนี่บ้างนะคะ เมื่อกลับเข้ามาวันนี้นะคะ ก็คือต้อนรับเองกับมือนะคะ แล้วก็พวกเราก็คอย stand by support ช่วยนะคะ ไม่ว่าจะต้องการอะไรอยากได้อะไรนะคะ
มันจะมีเงินเดือนนี่ แต่หาลูกน้องได้เดียวใช่ไปแปะไปซ้อน
เฮ้ยใช่ใส่นั่นเหรอ
ใส่ซ้อนเงินซ้อนทอง
ไปจัดเรียงใหม่เลย
ของไฟของมัน แต่ว่าจะให้ใส่หมดหรือไม่ก็ไม่รู้ หรือว่าจะให้ใส่แต่ ซ้อนเงิน
ถ้า FC ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ